สิผัดหมี่เขาให้กินเด้อบาดนี้ หมี่โคราชเด้นี่ นี่ อันดับแรกก็อิหยังนี่ ทอดกระเทียมบ่นี่ กระเทียมกับอิหยังนี่
กระเทียมกับปลาผง
กระเทียมปลาผง สูตรของเพิ่นบ่ อันนี้อิหยังนี่
น้ำตาล อันนี้รสดี
รสดีบ่ นี่เจ้าของสูตรเด้นี่ เจ้าของสูตรเพิ่นนี่ เฮ็ดให้กินนี่ ใส่หลายอย่างนี่ เพิ่มเติมมาก็มีน้ำตาล ชูรส ซีอิ๊ว อิหยังอีกวะ น้ำมันหอยบ่ อันนี้ผู้ซอย ผู้ซอยกุ๊กนี่ นี่ผู้ซอยกุ๊ก ถือน้ำถ่าอยู่นี่ สิเอาน้ำใส่ นี่เอาน้ำใส่บาดนี้ บัดนี้ก็เอาหมี่ที่เตรียมหมี่ไว้เด้นี่ เตรียมหมี่ใส่แล้วบาดนี้ เอาใส่แล้ว เอาเส้นหมี่ใส่แล้วบาดนี้ นี่ครับ เส้นหมี่ วิธีการทอด ผัดหมี่ เขาเอิ้นผัดหมี่แม่นบ่ บ่แม่นทอดแม่นบ่ ผัดหมี่โคราชนี่นะ ผัดหมี่โคราชของแท้เลยนี่ นี่ เบิ่งเอา ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิเป็นผัดหมี่แล้ว
ที่พักพอดีไปเก็บเข้าตู้เลย ใจเย็นๆ
เตรียมต้นหอม เตรียมต้นหอมใส่นี่ หั่นไว้แล้ว เดี๋ยวสิเอาใส่ เอาถั่วงอกกับต้นหอมใส่ได้บาดเนี่ย เป็นแล้ว เป็นแล้ว คือแล้วบาด คือแล้ว คือแล้ว เรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วยใส่จานได้บาดนี่ เอาไปแบ่งกันกิน